ก็คือถึงพรุ่งนี้เลยนะ อ่ะนั่งรอนั่ง การเต้น ตาเล่นก็รู้สึกสนุกเหมือนเคย แล้วก็พวกเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวาน จะบอกว่าทุกคนตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ซ้อมกันทุกวันเลยสำหรับซิงเกิลที่ สี่ ของเรา แล้วก็ทุกๆเพลงที่โชว์ไปนะคะ ก็อยากจะถามทุกคนว่าทุกคนรู้สึกประทับใจไหมคะ ประทับใจ พวกเราก็ประทับใจเหมือนกันที่ทุกคนมาหาพวกเราเยอะมาก แล้วเมื่อวานทุกคนก็แบบกรี๊ดกันพวกเราก็มีแรงขึ้นมาเยอะมาก เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราแบบว่าซ้อมกันทั้งวันแล้วก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างล้าบ้าง แต่พอถึงงานจริง ทุกคนทำให้เรามีพลังขึ้นมาต้องขอบคุณทุกๆคนจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับให้ทัศน์วันนี้แล้วก็เมื่อวานด้วยนะ สนุกมากได้คุยกับทุกคนเลย ไว้มาเจอกันอีกนะคะฝากสุดเส้นทาง MAESHIKA MUKANEE แล้วก็นิจิโนเลชาแล้วก็โทโมราชิด้วยนะคะ
ว้าว พูดหมดแล้วพันพันเศร้าแล้วตอนนี้พันเครียดแต่พันก็ต้องพูด
ค่ะก็เมื่อวานก็เป็นวันเปิดตัวซิงเกิลสี่ของพวกเรานะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็สนุกสุดเหวี่ยงมากๆ คิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบ แล้วก็สนุกกับงานเมื่อวานด้วย เมื่อวานก็มีไฮทัชแล้วก็วันนี้ก็มีไฮทัชได้คุยกับทุกคนเยอะมากๆ มีทั้งคนที่เพิ่งมาติดตามแล้วก็ติดตามอยู่แล้ว ก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็ประทับใจกับทุกๆคนมากเลยนะคะ ก็ถ้ามีงานหน้าๆอีกก็อยากให้ทุกคนมาเจอกับพวกเราอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อเลยเจเจ โอเคก็เรียกว่าได้เป็นงานที่แบบว่าได้เจอคนที่แบบไม่เคยเจอแล้วก็มาครั้งแรกกันเนี่ยรู้สึกว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็ชอบมากๆที่ว่ามีหลายคนเลยที่เดินมาบอกเราบอกว่าเมื่อวานอะสนุกมากเพราะว่าเราก็แบบซ้อมกันเต็มที่เนาะก็เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชอบงานเมื่อวานแล้วก็ไว้มาหากันอีกบ่อยๆเลยเนาะโอเคค่ะ
อ่ะ ลองกัปตันทีมซีพูดอะไรสักหน่อยไหมคะ
คือหนูยังไม่ชินเลยอะทุกคนเข้ามาแล้วก็แบบว่าว่าไงคะรองกัปตันอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึก โอ้ดีใจแล้วก็ประทับใจมากนะคะ กับงานสองวันที่ผ่านมา เพราะว่ารู้สึกว่าบนเวทีนี้สนุกสุดเหวี่ยงมากแล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาหลายคนมากว่าแบบปวดคอไหมหรือว่าอะไรเพราะว่าพี่แฟนคลับก็ปวดปวดคอเหมือนกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็รวมๆแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากค่ะ แล้วก็มีความสุขมากแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่อาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างเนาะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าก็จะทำให้ดีขึ้นนะคะโอเคนะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเป็นตัวแทน member พี่ลีนาค่ะ
ค่ะตอนนี้เราจะมีประกาศด้วยนะคะ ก็ น้องๆ member ที่เราออกไปก่อนเมื่อกี้มี member คันนิ้งพอเจอนีนี่ปิงลาจินแล้วก็พิมพ์หกคนนี้นะคะ จะไป พี อาร์ โปรโมทที่กรุงเทพแล้วก็วันที่สี่วันที่ห้าวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ จะมีโรดโชว์ที่กรุงเทพที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูโรดโชว์ได้เลยนะคะ คือโรดโชว์จริงๆครั้งแรกนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็รอรายละเอียดเป็นรอติดตามที่ Official ของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท Facebook แล้วก็ ไอ จี แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมามาไปเชียร์น้องๆ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท กันเยอะๆนะคะ วันเสาร์อาทิตย์หน้านะอย่าลืมกันนะคะ
มีคนมาถามในไฮทัชเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะมีโรดโชว์ของซิกสี่
โอ้
ก็มีให้แล้วอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว
ใช่ ใช่
เร็วมากนะคะ แล้วก็ติดตาม
ก็ ใช่ใช่เมื่อวานก็เราก็ได้งานพอจากซีซีแล้วก็เลยหลังจากนี้จะมีโรดโชว์ของซีซีก็มาค่อยๆเริ่มนะคะ ก็เลยอยากอยากให้ทุกคนมาติดตามพวกเรา ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท กันนะคะ
เย้โอเคสำหรับวันนี้ก็ จบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ให้การต้อนรับพวกเรา ซี จี เอ็ม โฟร์ มาโดยตลอด ก็หวังว่างานครั้งต่อ ๆ ไปก็จะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกลับบ้านกันในวันนี้ พวกเราทั้งหมดก็ขอสวัสดีแล้วก็ลาก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกคนกลับบ้านดีๆนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านดีๆนะคะ
ไม่มีเสียงละ ใช้เมื่อวานไปละ
บ๊ายบาย
ข้างนอก